ได้ยินได้ยิน เอาละเดี๋ยวดูสีให้ R สองสองสองเราสีม่วงใช่ไหมสอง ประตูสองนะไป ที่ตรงนี้ต้องเล่นตรงไหนวะ
เนี่ยวงเดิมเลยสัตว์
ไม่มีเนินไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เออไหนดีวะไม่เคยมาด้วย เอ้ยเคยมาแต่ไม่รู้จุด
เอาเลยละกัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่ไหวแล้ว
DG ฝั่งนี้ โอ้ดูแกงเขาดีเฮีย
เฮีย
เฮียไม่เรามาฆ่า
เขาเรามาฆ่าไอ้ซาน
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาเรามาฆ่าไอ้เหี้ย
เขาเรามาฆ่า
เออเหมือนเราแม่งแบบไอ้เหี้ย
เหมือนเราเป็นลูกนกอ่ะตรงเนี้ยเราเป็นลูกนกอ่ะตรงเนี้ย
แล้วแล้วทำเลนนี้คือบวกอย่างเดียวอ่ะไม่มีเข้าลง
ไอ้เราสุดท้าย
ใจร้ายไปปะวะ
ทำเลนี้คือไม่ต้องแอบอ่ะ
เออ
พร้อมบวกอ่ะ
ไม่มีที่ให้
ไม่มีไม่มีที่ให้มึงหลบอ่ะ
ซัดอย่างเดียวอ่ะ
มึงซัด
ไม่พี่แล้วดูคนเราคนเขาด้วยพี่ แยกคนละแบบ
รู้เลย
ไม่ยังดีตรงที่ว่าไม่มีใครอยู่ละแวกเรา
เฮ้ยเราไปอยู่ไปอยู่ตรงไอ้พื้นขาวๆด้วย
กลางๆไหมกลางๆเนี่ยกลางๆเนี่ย
หนูรู้เลยใครตายคนแรกหนูนั่นแหละ
ไอดับสองไอดับสองไอเรียสอง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินมาสองสีม่วงสีม่วง
โอเคโอเคครับ
อุ้ยมันมันได้เลยไอ้แก๊งนี่ว่ะ
มีดับเบิลเฮดอีก
เอ้ยใครถอดหน้ากากไอ้ถอดรองเท้าหน่อยจะใช้คน
คนดูตรงนี้ในประเทศน่าน่าจะมาเราก่อนเนี่ย
ไอ้บอกอ่ะ อ้าว
เจมาไหมเจเจไม่มาใช่ไหม อ่าพี่จัดอะพี่จัด อาเธอร์ หานหานหานเช่าหานเช่า โจ๊กโจ๊กแฟงเกอร์แฟงเกอร์
แฟงไม่รู้
ฮัลโหลกวิน
โอ้โหเที่ยมึงดูโคอีดิ
ไม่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 ต้องดูโคเอียมองไปทางซ้ายรู้สึกว่าจะโอ้โห
แสบแสบแสบตาสัตว์อะ
เริ่มซ้ายเนี่ยเริ่มซ้ายยันโค
ซ้ายซ้ายนี่แสบตา
อี
เขายังลงมาไม่หมด
เขายังลงมาไม่หมดอ่ะ
เอากูมาทำอะไรวะนี่
เราเรา
ไม่ไม่
วนขวาดีกว่าเราวนขวาเราวนขวา
เอาเอาง่ายๆว่าถ้าซ้ายวิ่งมาเอาไงดี
เราเราวิ่งเข้าขวาดิ
มามามาเราเราวิ่งไปนัวนัวเหมือนเดิมเลยวิ่งวิ่งนัว
ขวาก็บีบมาละพี่
ซ้ายมาแล้ววิ่งขวาดิ
เราวนขวาดีกว่าวนขวา
ถ้าขวาก็บีบมาละ
ถ้าเราโดนเราต้องโดนให้หมด ไอ้ขิดมึงมาสืบแผนกูอ่ะ
ไอ้ช็อปอยู่ไหนไอ้ช็อปอยู่ไหนอ่ะ
เออคนน้อยไปหรือเปล่าคนน้อยไปหรือเปล่า
ไม่เขาย้ายดอกหนูมานี่
ทำไมของมึงสวยจังวะมัน
ไม่รู้
อะไรนะ
ไอ้ช็อปอยู่ไหนอ่ะ
ออกแล้วออกแล้วพักออกไปพัก
เอา
ใช่ใช่
จะ happy birthday วันเกิดกันหน่อย
เอาวันเกิดพี่ช็อปเหรอ
เยสเยส
อะไรอ่ะวันนี้วันเกิด
พี่ช็อปเหรอ
เวลาหมดใช่ไหม
จำนวนหนูดิ
เราวิ่งเข้าโคอีแม่งเลย
ดูแต่ละคนนี่โอ้โห
เวลาเราหมดเราเน้นสนุก
พวกหนูไม่เล่นเกาะกันเลยอะ
เราเราเน้นฐานของเอาพี่เราวิ่งเข้าโคอีแม่งเลย
เหมือนเอาของมาทิ้งอ่ะ ตอนเนี้ย
เกาะเหมือนกัน ผมทัดไดมอนเฮดมาด้วยนะ
นี่ไงดับเบิลเฮดมาสองคนน่ะ
นี่ไงโอ้โห
แล้วก็มี
เอาอะไรไปสู้อ่ะป้าเอาอะไรไปสู้อ่ะ
โอ้นี่ก็เอาอะไรไปสู้เอแซลเดี๋ยวตีไม่เคยชนะเลย
โอ้จำนวนคนป้าเยอะกว่าหนูอีก
นู่นนู่นอ่ะต้องให้ต้องให้เอแซ
ดูดิเขาจ้องตาเป็นมันเลยอ่ะดู
ไอ้เหี้ยเขาหันมาแล้วดูดิมึงดูมึงดูเอแซเนี่ยเขาจะเขมือบเราแล้วไอ้เหี้ย
มันเลยอ่ะ
เออเอแซเขาจะเอาโคอี
อยากออกวงเลยอ่ะ
บอกว่ามีใครคนเนี่ย
ไม่เสียค่ายาด้วยไม่เสียค่ายาด้วย
นั่นแหละเล่นไปนั่นแหละถึงวันพฤหัสอ่ะ
ขออนุญาตไม่ใส่เกาะ
โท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 
เออเล่นไปเก็บข้าวไฟไปถึงวันพฤหัสอ่ะ
ห้าข้าวหลามมายังข้าวหลามร้อยข้าวหลามไม่มา
สงสัยฟาร์มเกาะอยู่
อันนี้มันโทรมาอยู่
มันอยู่ไหน
มันไปผิดมี่มึงพิมพ์
บอกแล้วสีม่วงบอกแล้ว
ไอ้มันพิมพ์ go to air ผิดเปล่าไปลูกอื่นอ่ะ
น่าจะแคสดูทรงละ
นั่นไงใครวะมาอีกคนนึงใช่ปะ
เฮ้ยตอนตอนนี้ตอนตอนนี้ฝั่งขวา
ไอ้ข้าวหลามมาแล้วนะไอ้ข้าวหลามน่ะ
ไอ้มาละมาละมาละ
เล่นไม้เลยละกันไหนๆก็ใช้ของน้อยละ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพอดีสนไปนิดหน่อย
อุ้ย
ไหนมา
สนไปหน่อยสนไปหน่อยไปออกเกมไอ้เหี้ยติดแค่โคตรนาน
สน
อุ้ยเหี้ยโคอีเขายังมาไม่หมดเลยนะดูดิโอ้เอแซฟยังบินมาอยู่เลยมึงดูดิเหี้ยยังลอยอยู่เลย
เราก็มีบินเราก็มีบินไอ้เหี้ย
เราเรามีน้อยเดี๋ยวร้อยเปอร์เว้ย
เออเราก็มีบินลงมาเนี่ยใครวะเนี่ย
ตายแน่ร้อยเปอร์ตายแน่แน่แหละ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
ไอ้โจ๊กถอดรองเท้าใส่ไหมไอ้โจ๊ก
เฮ้ย
หน้าบั
ไอ้เหี้ยอ๋อหน้ามันหน้ามันบั๊กใช่ปะกูว่าไอ้ไอ้ดินสอพองบนหน้ามันหายไปไหนเหี้ย
โอ้ยสอพอง
โอ้ย
เหี้ยมึงด่างโคตรแรง
โจ๊กว่าเพื่อนกูแรงเกิน
ก็หน้ามันสีขาวอ่ะ
มันไม่ใช่ดินสอพองมึงรู้จักสีทาหน้าที่มันสามารถทาหน้าได้ปะ
ไม่ไม่งั้นเองไม่หายเพื่อน
ไม่ไม่ไม่
เอาจริงนะอันนี้อันเนี้ยพอยสามร้อยห้าสิบอะรอชั่วโมงหนึ่งอะ
โอ้ห้าร้อยยังรอนานเลย
ห้าร้อยห้าร้อยไม่พอห้าร้อยยังไม่พอเลย
วันนี้กูติดสิบเก้าคิวอ่ะห้าร้อย
มึงมึงมึงเติมไหมเนี่ยมึงเติมห้าแล้วมึงบูสต์เซิร์ฟอะได้อยู่นะเข้าปรื้ดเลย
ไม่ผมผมบูทอยู่แล้วไง
แคปเลย
เดี๋ยวผม
อย่าอย่าเลยอย่าอย่าอย่าเลย
อย่าไม่ใช่เลย
คนดิไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะ
คือเราเน้นนัวเว้ยเราไม่เน้น
เรา
เอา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 ไดมอนด์เฮดก่อนเลย
เราเหมือนม้าลายอ่ะ
ปล่อยเลยเราปล่อยเลย
เราเหมือนม้าลายอ่ะฝั่งนู้นเขาเหมือนเสือเขาจะคำมั่มเราอย่างเดียวเลยอ่ะเอแซฟอ่ะดูดิเขาจ้องเลย
ไม่ เราเราเน้นนัวเราเน้น
เอแซฟกับอะไรอ่ะ
โค
แต่ตาแต่ตาก็จ้องมาที่เราแล้วแบบ
โอ้ย
ดีมเฮด
โคตรเยอะ
ไปไหนวะเอ้ยดีมเฮดน้อยอยู่ดีมเฮดน้อยอยู่
ยังมาไม่ครบ
ถ้าเขาขมือมเราแสดงว่าเราอร่อยอะดิ
เจ๊
อะไรอะอะไรนะเล่นอะไรอะ
งั้นแสดงแสดงให้เขาชิมมาดิทั้งนั้นอะ
เออเอาเอาเอา
อืม
ไอ้ใครแม่งพูดวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนแทงกลางวงไอ้สัตว์
ไปละ
มึงเห็นไหมเนี่ยหูแมวข้างๆกูเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ควันออกหูแล้วเนี่ย
กลัว
เอ้ยเราเราเรา
เชียร์เขาข่มแล้วมึงดูดิเขาข่มอ่ะเขาถ่ายรูปทวิตข่มเขาข่มแล้ว
เราใช้เราใช้ท่านี้ดีกว่า เราใช้ท่านี้ดีกว่า
เฮียเขาข่มแล้วเขาข่มแล้ว
เอ้ยเราใช้ท่านี้ดีกว่าคอตกคอตกคอตก
เออวิ่งมาหากูกูวิ่งออกวงเลยอ่ะดิ
คอตกคอตก เนี่ยกูวิ่งทั้งนั้น
ขออนุญาตคอตกนะฮะขออนุญาตคอตกนะ
ขออนุญาตคอตก
กวนกวนตีนจัดเลยอ่ะ
เนี่ยเวลาเวลาวิ่งไปแทงเขาเนี่ยมันก็คอตกไหม
ไม่แต่เวลาแทงมันจะไม่นี่หรอ
ไม่มันแทงมันก็ไม่ไม่
กูเลยเหมือนเราโดนรับน้องอ่ะเหมือนเราโดนรับน้องอ่ะตอนเนี้ยเอาละเขาวิ่งมาละสีดำวิ่งมาละ
เรายืนเรียงแบบ
ดีแล้วแบบเข้ามาแล้วตัวกูไม่บั๊กอ่ะถ้าตัวกูบั๊ก
งั้นเราเราเรายืนเรียงหน้ากระดานดีกว่าปะ
ไม่รู้อ่ะเขียนว่าเฟลเฟล
แป๊บนึงขอ
ฟอลอ่ะ F A L L อ่ะ
ใช่
ฟอล A S sleep อ่ะ
สวัสดีครับสวย
รู้รู้อยู่แล้ว
เฮ้ยเรายืนเรียงเรายืนเรียงเอ้ยนั่นนั่นนั่นบ๊อบนี่หว่านะบ๊อบน่ะ
ว่า
หน้ากระดาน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 หน่อย
เฮ้ยยืนหน้ากระดานดิยืนไอ้เหี้ยตลกไว้สัตว์ไอ้เหี้ยก็ตลกเลย
ไอโตไม่ทำอ่ะ
รถหนึ่งดิสัตว์
หาท่าอยู่ใช่ไหม
ไอ้ยืนยืนยืนมันตรงๆหน่อยยืนมันตรง
เหี้ยอะไร
ขยับอีกดีขยับขึ้นมาอีกดี
ๆไอ้ไอ้บ่าไอ้บ่าขยับดีๆบ่า
โดนแทงเรียงตัวอันนี้ลั่นเลยนะ
คอนไม่คอนมายืนดิพี่จะถ่ายผมจะถ่าย
อย่าเลย
จะถ่ายปก
อย่าอย่าให้กูต้องทำอะไรอย่างนี้เลยนะวะอย่าอายเขา
ผีทำ
เฮียดีซีมึงดูไว้นะไอสัตว์เอาไม่ใช่โทษที
เอาดิเอาดิกูยืนตกละ
พี่กูเดือดจัด
หมดหวังเลย
ร้องไห้อะ
เนี่ยเนี่ยนายก
มาแล้ว
เออเนี่ยมาแล้วเนี่ย
จัดหรือเปล่าเนี่ยเรียกเขาจัดหรือเปล่า
คนจับเนี่ยว่ะเนี่ย
เนี่ย
พี่จับวงผิดหรือเปล่าพี่จับวงผิดหรือเปล่า
จับวงผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ทีซีจับไม่ใช่กู
มันเหลือมันเหลือ
โอ้
อย่า
มันเหลือ
ใครยิงกูเนี่ย
มันเหลือ แก๊งมันเหลือใช่ไหมเลยเอามาลงวงเนี้ย
แก๊งมันเหลือ
เออแก๊งมันเหลือใช่ไหมเนี่ย
ดูดิโอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลผมตัวบั๊กนี่เล่นด้วยได้ป่ะ
ผมบอกไว้ก่อนมามาตีมาตีพี่นะผมบอกไว้ก่อน
กูตัวบั๊กไงกูไม่กลัว
ตีพี่นะ มาตีพี่จริงนะก่อน
บั๊กกะเฮียแล้ว
แต่ละคนเขาถ่ายลงไอ้ไอ้อะเริ่มอายเริ่มอายแล้วอ่ะ
คอตกคุยอะไรกันคอตกคุยอะไรกัน
ดูเขาจัดวงอ่ะพี่ดูเขาจัด
เขาจัดวงนี่
ไอ้เหี้ยโคตร
เจ็ดสิบวิระวัง
กูกดนอนรอเลยได้ปะ
เอียฮาไหวสัส
ขออนุญาตเต้นคลายเครียดแล้วกันไม่ไหวแล้ว
เราเน้นคอนเทนต์ไหม
ดูไอ้เหี้ยขินดิไอ้เหี้ยอยู่มุมนู้นไอ้เหี้ยถ่าย
ใครถ่ายหมอ
ถ่ายทุกมุมอ่ะ
ร้อยเก้าสี่ร้อยเก้าสี่อ่ะ
มองซ้ายมองขวาเลยนะห้าสิบวิ
อะไรเอสวิ่งมาหนึ่ง
เอียฮาไหวสัส
บุ๊บมาถึงกูโดนอีโมคนแรกไอ้เหี้ยดูทรง
พอละกูไม่ตกละคอเละลุย
มีคนดูคนก๊อปดิมีคนก๊อปด้วย
เอสก็เล่นโคอีเขา
เหี้ยถ้าถ้ามาเอามาเอาเราก่อนนี่ก็ไงอยู่หน้าไอ้สัส
จ้องละ
ไม่หรอกมั้ง
ขอแบบ ลูกแรกได้หรือเปล่า
เอเซไม่น่าเอาเพราะว่าเขาก็ระแวงระแวงซ้อน
พี่เชื่อกูไหม เจ เคเอาเรา
รออะไรอ่ะฝั่งขวาเนี่ยเอาเรา
เชื่อกูไหม เจ เค เอาเรา
มันมีไดมอนด์เฮดอยู่สี่โตตรงนู้นน่ะ
เชื่อกูเถอะ เจ เค เอาเรา
ไม่รอรอ
เฮ้ยวิ่ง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 ตามมาตามมา
มาแล้ว
นัวนัวนัวพานัวพานัวเลยพานัวเลยตามมาตามมาอย่าไม่ต้องสนเพื่อนเพื่อนไม่สนเราพานัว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 วิ่งวิ่งสุดวิ่งสุดวิ่งสุด
อย่าบวก
วิ่งสุดอย่าอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตี
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีวิ่งก่อนวิ่งก่อนอย่าเพิ่งตี
ตีครับดีๆเพิ่งตีครับขอล่าขอล่าขอขอมีแค่สี่คนเองมีแค่สี่คนเอง
ไม่ตีไม่ตี
คุยแล้ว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 
มานี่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  DG มานี่ DG มานี่อย่าเพิ่งไป
คุยแล้วคุยแล้ว
มารวมตรงนี้อย่าไปอย่าเข้ามารวมตรงนี้มารวมตรงนี้
ตีเขาดิพี่บู
ฮัลโหลมารวมนี้มารวมนี้มารวมนี้
เด้งเด้ง
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนได้เอาหลังก่อนได้เอ้ยเออเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องปล่อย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 มานี่มานี่มานี่
พอแล้วครับพอแล้วครับพี่พอแล้วครับ
เอ้ยทำไมเราเหลือแค่แค่นี้วะเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาตัวหลุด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 เราอย่าอย่าดันเข้าเอไซมาเราเข้าวงเข้าวงนัว
ยิงมาส้มยิงมาส้ม
เอไซมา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 เข้าวงนัววงนัววงนัว
มึงชุบเลยโอเค
พี่แซนเกิดพี่พี่แซนเกิด
เฮ้ยเรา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 วิ่งเราวิ่ง
บีมาผมช่วยเองผมช่วยเองผมช่วยโซนนะไม่ดันลึกมาก
กูจะระเบิด
สวยสวยสวยเฮ้ยวิ่งวิ่งนัววิ่งนัววิ่งนัวมามามาเข้านัวมาเข้านัว
กลับมากลับมา
มาเข้านัวเฮ้ย
โคอีกลับมาโซน
ตายตายตายมาเล่นโซนดิ
ขวาพี่โย
ไอ้ปั้นมึงกลับไปเล่นกับเพื่อน
ขึ้นมาขวานะ
จอนจอนหลังเข้าจอนจอนหลังเข้า
เด้งคุยตายเด้ง
ไม่ตาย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 
ตายเด้ง
ตอนนี้กี่คนวะหนึ่งสองสามสี่สี่คนแล้ว
ถอยมาถอยมาหน่อย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอา หมด
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อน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 
ขวาหมดขวาหมด
ต้องช่วยเพื่อน
ตายตาย
ขึ้นแล้ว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 
ไอ้เหี้ยคอแทบแต
พี่ฝั่งกันเนาะ
อย่าอย่าพี่ไลล่าอย่าอย่าอย่า
ไอวิวโชว์เข้าไปน้อง อย่าชุบนายฟิว
กูชุบไปแฮกกูชุบไปแฮกไอ้แฮก
สวย
กูชุบไปแฮกแล้วกูชุบไปแฮกแล้ว
เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
สวยฟิว
ชุบเฟรมยิงหน่อยพี่ชุบเพื่อนหน่อย
สวยไอ้เหี้ย
ตายเด้งตายเด้งตายเด้ง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเอายิงเลยยิงกูรอยิงกู
สวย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  reset
ไม่ได้ชุบพี่พายุ
รอยิงกูเหี้ย
ชุบยางชุบยางชุบยางพี่ภูมิไม่ต้อง cancel
reset เพื่อนไปมึง reset เพื่อน
สายสายเพื่อนโดนอยู่สายเพื่อนโดนอยู่
เหี้ยอะไรวะบอกชุบได้เหี้ยไม่ยิงไอ้สัสคือเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมทุบผมทุบผมทุบ
ไปกินตรงนี้ไปไม่เอาต่อกินให้หมดปั๊บ
ชุบชุบชุบ
ไปเล่ชุบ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 เล่
เฮ้ยมาช่วยพี่หน่อย
ชุบเล่
เฮ้ยโอ้
ชุบยางชุบยางชุบยางคุยชุบยาง
ชุบกันหน่อยชุบกันหน่อย
มาแล้ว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 
ซูซีซูซีซูซีเขาอยู่
ไม่พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายกันเพื่อนหน่อยชุบไปแฮทชุบไปแฮท
ปืนตายปืนตายปืนตาย
เขาจะชุบซ้ายเขาชุบซ้าย
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยดันดันมาหน่อยดันดันดันไปดันไป
หน่อยมันชุบกันเยอะดันมาหน้าหน่อยไอ้เหี้ย
ชุบเลยชุบเลย
เด้งหน่อย
ยังไงยังไง
ชุบโซดากันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยพี่ไอเล่อย่าถีบกู
ทำชุบทำชุบ
ไอเล่เอพี่พายุพี่พายุ
เหลือพี่ก๊อฟเหลือยังไม่ได้ชื่อพี่ก๊อฟ
เรียบร้อยอีโมเกิดแต่ว่าเกิดชัวร์แต่ประเทศกูยังเหลือพี่เฟรมยังไงพี่เฟรมพี่เฟรมชุบอยู่เรียบร้อยเต็มหัวไอ้คินไอ้คินไอ้คินยังไงยังไง
คนชุบ
ทำชุบหวังทำชุบหวัง
ใช้แต่เยอะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ก็ดันไม่หมด
ข้างหลังข้างหลังยิงหน่อย
ชุบชินจังชุบชินจัง
ขวาชุบเพื่อนขึ้นมา
ชุบชินจังชุบชินจัง
เขาฝั่งฝั่งซ้ายเขาจะชุบขึ้นมาพี่
เออเออเอาขวาก่อนขวาส่ง
ชุบชุบหน่อยชุบชินจังแล้วชุบชินจังแล้ว
เพื่อนมาเลย
เรียบร้อย
ยิงหน่อยตรงกลางยิงหน่อยบอกกูหน่อยยิงกูหน่อย
หลังบ้านเราพี่ชุบหลังบ้านเราพี่
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ตัวเอ้าไอ้กิน
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ชุบเลยชุบเลยชุบไอ้มี่เลย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ชุบอีกอย่าพูดแต่เล่นดิกองนั่นน่ะ
เอาโซนเอาโซนเราก่อนเอาโซนเราก่อน
อย่าพูดแต่เล่นชุบ
ต้มกลืน
อย่าพูดแต่เล่นชุบชุบชุบอย่าพูดแต่เล่นชุบ
ย้ำย้ำได้พี่
พี่เจแล้วชุบพี่เจแล้ว
ผมชุบพี่ฟอนแล้วนะ
เรียบร้อยพี่เฟรม
เจแล้ว
ไอ้เฮิร์ทฆ่า
ใครชุบพี่นุกยัง
ชุบเลยชุบเลยคนเนี้ย
อันนี้ชุบยาง
พี่มิกแคน
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบยังชุบยัง
ชุบยาง
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยว
นี่ชุบหมด
ยิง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 หน่อยยิงหน่อยชุบแล้วชุบแล้ว
แป๊บนึงต้องทำใช้นี้
แคนไปแคนไปแคนไป
ใครวะน่ะแล้วรอดได้ไงรอดได้ไงก่อนพี่ล็อก
เกิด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 
หมดออกวง ตบเกลือเลย
กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไปเก็บจานก่อนมา
คือคืออย่างนี้วินต้องปล่อยเขา reset ซ้ายเว้ยเพราะว่าขวาเรากองเยอะเกิน ใช่
มาคุยบ้านมาคุยบ้านมาคุยบ้านมันต้องพูด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ชุบหน้าระบบเยอะจัดอะรอบเนี้ย น่าจะเป็นหกสิบอะ เออไม่เป็นไรหรอก มึงไม่ตาย มึงไม่ตายกูก็ดีใจแล้ว
ใช่ครับเขาเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์นึงอ่ะ
เปลี่ยนอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ต้องฝืนไปอาทิตย์
ไม่ไม่ไม่ใครจีวะเช็คหน่อยจีอยู่
เอ้ย
เอาละไม่จีละ
คนพฤหัสแบบเปลี่ยนวงปะ
อยู่กันทุกคนใช่ไหม
ไหวอยู่แล้ว
มึงมึงเจอแบบในอาทิตย์นึงอ่ะ
คนคนใหม่รู้ยังว่าทำงานแก๊งวันไหนบ้าง มีใครยังไม่รู้บ้าง
ไม่รู้ครับ
วันอาทิตย์วันอังคารแล้วก็วันอะไรวะวันพฤหัสใช่ไหม
อาทิตย์อังคารพฤหัส
ใช่ใช่
อังคารพฤหัสโอเคครับ
ไม่ไม่แล้วแล้วแต่วัน
อ๋อ
สามวันเนี้ยใช่ไหมวะหนึ่งสองเออใช่แหละ ใช่สามวันนี้ เลิกประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะเอ้ยเออทุ่มหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยถามอีกอีกอันหนึ่งรอคนมาเยอะกว่านี้ดีกว่า
พี่มี่
เออแล้วก็
สีฟ้าแล้ว
อะไรนะ แล้วก็แล้วก็ อืมพี่ไม่อยู่อีก แล้วก็เงิน Airdrop จะจะตัดทุกวันไหนดี ทุกกี่วัน
เล่น airdrop ยังไงพี่
เธอเรียกอะไร
Airdrop อะไอคน
กี่วันดีครับ
ทุกกี่วัน เพราะว่าไม่อยากให้ติดเยอะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วไม่ไหวอะ
ทุกวันอาทิตย์ครับสองอาทิตย์ดีไหมพี่
ติด
ทุกวันอาทิตย์ก็ได้นะ
วันอาทิตย์
อาทิตย์เอออาทิตย์ตัดยอดทุกอย่างอะ
ยอดอะไรอ่ะ
งั้นจะเริ่มยอด
บางคนมันจะได้รู้ด้วย
เริ่มวันนี้นะ ตัดวันอาทิตย์แล้วของเก่าค่อยใครจะไปเคลียร์ก็ไปเคลียร์ไปชี้เอง
คืออะไรอ่ะ
ไม่ถึงอะไรครับ
Airdrop ไงไม่ใครไม่มาก็โดนเสียค่าปรับอะ
อ๋อค่าปรับ airdrop โอเค
ไม่ไอ้ค่าปรับ airdrop เข้าใจแล้วถ้าสมมติแบบแจ้งลาล่วงหน้าต้องเก็บไหมเก็บใช่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องแต่ว่าต้องแจ้งเอ้ยอันนี้ไม่รู้ว่ะแต่ว่า
อันนี้ลองคุยลองมาคุยนะแบบว่าถ้าแจ้งลาล่วงหน้าสักวันหนึ่งสองวันอะไรเงี้ย
ผมเป็นผมอืมไม่ต้องอะไม่น่า ไม่ต้องจ่าย แต่ต้องไปถามพี่เชีย
เออ
แต่เป็นผมผมถ้าลาแล้วไม่ต้องจ่าย
อืมอืม
แต่ว่าถ้า cast cast กับตัว bug อ่ะไอ้ยถ้า cast เนี่ยให้ให้ได้ แต่ว่าถ้าตัว bug แบบไม่ไม่เช็คอ่ะ ควรควรจ่ายไหม
ควร
ตัว bug อ่ะตัว bug อ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่เราอ่ะ ถ้าเราเข้ามาเร็วเราก็มีโอกาสเช็คตัวได้ไง
ใช่มึงเตือนแบบว่าให้เช็คกันตั้งแต่กี่โมงแล้วยังไม่เช็คไง get ปะ
แต่ถ้าเออ งั้น cast ไม่ต้องติดคิวกับตัว bug ใช่ไหมโอเคจะไปพิมพ์ก่อนใครมันลบแท็กของผมวันเนี้ย
รีละ
โน้ตโน้ต
คนนี้ใครอ่ะ
เป็นคน
สวัสดีครับ